ผมก็ว่าวุ่นแหละ
ก็มีอยู่ แล้วก็
ผมก็ว่าวุ่นใจ
ถ้ามาถึงร้านบ้านแม่เบเกอรี่คาเฟ่ก็จะเจอเด็กเอ็นน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ติดถนนหน้าค่ายเลยค่ะ มาถึงก็จะเจอป้ายร้านใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ป้ายเมนูนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะเดินเข้าไป แอบเห็นตรงนี้มีมุมทานกาแฟด้วย วันนี้พี่เมย์มาสั่งเอสเปรสโซ่นะคะ แบบเข้มๆหวานน้อยค่ะ มาถึงบอกพ่อค้าสั่งกาแฟพ่อค้าบอกเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เอสเปรสโซ่เย็นๆเข้มๆแบบนี้เลยค่ะสะใจถูกใจมากๆ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ เมนูก็มีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งกาแฟเครื่องดื่ม ทั้งชงและปั่น และที่ร้านเขาก็ยังมีขนมเค้กเบเกอรี่ด้วยนะคะ ที่ร้านคาเฟ่จะเป็นกาแฟสดค่ะ พี่ลอตก็ทานชาเขียวปั่นนะคะ ได้แล้วเมนูของพี่ลอตเด็กเอ็นของที่ร้านก็ entertain ไม่หยุดเลยค่ะ เอ็นไปเอ็นมาเราเองนะคะค่ะ จะต้อง entertain เด็กเขา สักพักอ้อนมาให้เกาพุงซะแล้ว นี่ขนาดเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะเนี่ย สมกับเป็นเด็กเอ็น บ้านแม่เบเกอรี่คอฟฟี่จริง ๆ เลยค่ะ ใครผ่านมาแถวหน้าค่ายแวะมาชิมกันได้นะคะ